สวัสดีครับ พี่น้องแฟนเพจชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมนะครับ วันนี้ก็ไปบ้านของ พ่อแม่น้องชมพู่นะครับ ก็ได้มีการพูดคุยกันนะ แล้วก็แจ้ง ข่าวดีให้ นะครับครอบครัวน้องชมพู่ทราบว่า อีกไม่นานนะครับ นะ จะมีข่าวดี นะครับ ตอนนี้กำลัง ออกมาจากบ้านกกตูมจังหวัด มุกดาหารนะครับ ก็ มายัง ก็จะเป็นเรื่องที่ อยากแจ้งพี่น้องประชาชนนะครับว่า เมื่อวานนี้มีคดีหนึ่งเกิดขึ้นที่ คุณนกสุธิดา ที่ได้มีปฏิบัติการ ในการจับกุม ตรีเพชรนะครับ ซึ่ง เราได้รับคำร้องเรียนจาก เหยื่อที่เป็นคนงาน นะครับ ว่าถูกนายตรีเพชรเนี่ยนะครับ หรืออาทิตย์เนี่ย บังคับให้เสพยา ทั้งยาไอซ์แล้วก็กัญชานะครับ แล้วก็ ให้ทำถุงมือยางมือสอง นะครับ ตามที่มี ทางท่านเพิ่มพูนชิดชอบพลตำรวจโทเพิ่มพูนชิดชอบนะครับ ผู้ช่วยผบตรแล้วก็ทาง พันตำรวจเอกนิติวงศ์กุหลาบนะครับผู้บังคับการกองสี่ปคบแล้วก็ทางอย.เข้าบูรณาการในการ นะครับนำหมายค้นนะครับจากศาลเข้าไป ดำเนินการนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นเราถือว่าเป็นความเหี้ยมโหดนะครับ ที่มีการบังคับใช้แรงงานโดยการ ให้ ยาเสพติดนะครับก็คือยาไอซ์แล้วก็กัญชาให้กับคนงานนะ เป็นการบังคับที่ เสพยาแล้วก็ให้ไปทำงานแล้วก็ไม่ยอมจ่ายค่าจ้างนะครับ สิ่งสำคัญก็คือในขณะนี้เนี่ย เราให้ทีมกฎหมายของเรานะครับ ทยอยไปประกันตัวนะครับ คนที่เป็นลูกจ้างนะครับซึ่ง ก็มีหญิงสาวสองรายนะครับ ที่มีการถูกล่วงละเมิดทางเพศ แล้วก็ให้เสพยา จนกระทั่งตั้งท้องนะครับ แล้วก็ถูก นะ นายตรีเพชรเนี่ยนะครับ ก็ไปจ้างตำรวจชุดสืบสวนของสน.วังทองหลางนะ มาจับกุมสิบเอ็ดคน ตอนนี้เรากำลังทยอยประกันตัวให้เพื่อที่จะเอาทั้งสิบเอ็ดคนเนี่ย นะครับไปแจ้งความ นะครับดำเนินคดี นะ กับนายตีเพชรโดย เราประสาน ให้ทีมกฎหมายเราเนี่ย นำทั้งสิบเอ็ดคนเนี่ยไปฟ้องศาลแรงงาน ในส่วนของผู้หญิง ที่มีการถูกล่วงละเมิดทางเพศนะครับ แล้วก็ถูกบังคับเสพยาทั้งสิบเอ็ดคนเนี่ย ก็จะนำไปร้องนะครับ ดำเนินคดีนะ กับนายตีเพชร อีกข้อหาหนึ่งนะครับ ซึ่งปฏิบัติการครั้งนี้ นะครับเป็นปฏิบัติการความร่วมมือระหว่าง สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับโดยพลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุข นะครับที่เราได้มีการส่งข้อมูลไปทาง ตลนะครับ แล้วก็ประสานไปยังผู้บังคับการ ปราบปรามคุ้มครองผู้บริโภคนะครับ ติดต่อให้ ดำเนินการแล้วก็ทางกองปราบปรามนะครับโดยพล ตำรวจโทสุวัสดิ์แสงรุ่มนะครับ ให้ดำเนินการในการ จับกุม นะครับเจ้าของบริษัทที่เปิดนะครับ บังคับแรงงานให้เสพยาแล้วก็ มีการล่วงละเมิดทางเพศบางคน นะครับอันนี้ก็เป็นปฏิบัติการที่ ที่เราได้มีการ ปฏิบัติการเมื่อวานนี้นะครับ ในช่วงบ่ายซึ่งก็ได้มีสื่อมวลชนไปทำข่าวจำนวนมากนะครับ ในส่วนสัปดาห์หน้า เราก็จะมีปฏิบัติการฟ้าสางนะครับ นะครับจังหวัดหนึ่ง ก็คือในวันที่สิบเก้านะครับ จะมีปฏิบัติการร่วมกันนะครับ ระหว่างเจ้าหน้าที่ ตำรวจนะครับหลายหน่วยงาน บูรณาการในการ ปราบปรามนายทุนเงินกู้นอกระบบ นะครับในวันที่สิบเก้าเราจะมีปฏิบัติการฟ้าสาง ส่วนจะเป็นจังหวัดไหน ที่โดนนะครับ ก็ติดตามไลฟ์สดได้ ในช่วงเช้า นะครับตั้งแต่การมีมีการรวมพลกัน ตั้งแต่ตีห้านะครับ แล้วก็พอหกโมงเช้าก็จะมีปฏิบัติการตรวจค้นแล้วก็ ตรวจยึดแล้วก็ จับกุมนายทุนเงินกู้นอกระบบรายใหญ่ ในจังหวัดหนึ่งนะครับ ซึ่งมีการ รังแกประชาชน โดยการเรียกเก็บดอกเบี้ยโหดเป็นพิเศษ แล้วก็ยึดโฉนด ของชาวบ้านจำนวนมากนะครับ ปฏิบัติการครั้งนี้เนี่ย ก็จะเป็นการร่วมมือกันซึ่งขณะนี้เนี่ย ได้นำเหยื่อ นะครับที่ถูกเรียกดอกเบี้ยโหดนะครับ ไปสอบสวนเรียบร้อยแล้วก็ เตรียมทำผังชาติ ที่จะไปขออนุมัติศาลนะครับ ในการปฏิบัติการ เช่นเดียวกับที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ซึ่งก็เป็น ช่วงที่เราเดินทางกลับจากภาคอีสานเนี่ย นะครับในวันจันทร์หน้าก็ ก็จะมีปฏิบัติการในการปราบปราม เงินกู้นอกระบบร่วมกับ สำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วก็ กองบัญชาการตำรวจนะครับ ซึ่งเรายังไม่ระบุนะครับว่าเป็นจังหวัดไหนแต่มีปฏิบัติการฟ้าสางแน่นอน นะครับ ก็ต้องเรียนพี่น้องประชาชนนะครับว่า ความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน ที่ไม่ได้รับความเป็นธรรม ก็ต้องได้รับการแก้ไขแล้วก็ ปราบปรามคนที่เอารัดเอาเปรียบสังคม นะครับ โดยไม่มีการเลือกข้างนะครับเป็นการ ปฏิบัติงานร่วมกันหมดนะครับ ซึ่ง ข้อมูลนี้จะมาจากชมรมนิติกรรม ในการนำเสนอนะครับผู้ใหญ่ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วก็ ในแต่ละกองบัญชาการเพื่อ ให้มีการบูรณาการร่วมกันนะครับ ส่วนในส่วนวันนี้ที่มา บ้านกกตูมของแม่น้องชมพู่นะครับ ก็ เราให้สัมภาษณ์นะครับ สองช่องเป็นหลักนะครับก็คือให้เข้าไปฟังใกล้ชิดก็มีช่องแปดแล้วก็ช่องไทยรัฐทีวี เดี๋ยวรายละเอียดก็ติดตามข่าวเอาแล้วกันนะครับ ผมยืนยันนะครับว่า ผมอยากให้แฟนเพจของชมรมแม่กรรมนะครับ ดู ซีรีส์ นะครับ ที่มีการเขียนบทความไว้ ด้วยการคิด แล้วก็วิเคราะห์แล้วก็ มีสติ ในการรับฟัง นะครับ ข้อมูลทุกอย่างให้รอบด้าน อย่าเป็นจอมทรัพย์สองนะครับ เพราะผมเชื่อว่าอีกไม่นาน จะมีปฏิบัติการ จากสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ ในการขออนุมัติศาลออกหมายจับอย่างแน่นอน ในคดีน้องชมพู่นะครับ ซึ่ง เป็นการสืบจากขนนะครับ ส่วนจะเป็นขนอะไรนั้นนะครับ ก็ เดี๋ยวรอติดตามซีรีส์ตอนสอง นะครับ ก็จะเห็นอะไรมากขึ้นชัดเจนมากขึ้น นะครับ แล้วก็จะมีปฏิบัติการพิเศษ เร็วๆนี้เนี่ยนะครับ ในการพิสูจน์ ตัวตน ของผู้ต้องสงสัยนะครับเพราะนับวันนับวันนะครับ จะเริ่มมีพฤติกรรมในการ เข้าข่ายนะครับ ในการหลอกลวงมากขึ้น ครับซึ่ง ปฏิบัติการต่างๆเหล่านี้นะครับ เป็นการลงพื้นที่ร่วมกัน ของชมรมนิติกรรมร่วมกับ นะครับ ทีมงานของตำรวจ นะครับแล้วก็ ชุดปฏิบัติการของส่วนกลาง นะครับ ก็จะลงพื้นที่มาบูรณาการร่วมกัน แต่นั้น ขอให้อดใจรอ แล้วก็ เข้ามาดูนะครับในเพจ ผมขอร้องอยู่อย่างหนึ่งคือ อาจะคอมเมนต์อะไรก็ได้นะครับ แต่อย่าดูอย่าดูถูกตำรวจ อย่าดูถูกชมรมนิติกรรม แล้วก็ คอมเมนต์ด้วยความสุภาพด้วยเหตุและผล นะครับถ้าหากใครเข้ามาแล้วนะครับ มาดูถูกเหยียดหยามหรือ นะครับใช้คำพูดไม่สุภาพเนี่ยไม่เหมาะสม นะครับ เราก็จะทำการบล็อก ท่านออกจากเพจชมรมทันทีเพราะเราถือว่า วันนี้สิ่งที่เราต้องการ เขียนบทความเนี่ย นะครับเป็นซีรีส์เนี่ย เพื่อต้องการเตือนสติพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ ให้เชื่อมั่น ในการทำงานของตำรวจยุค พลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุข ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ นะครับแล้วก็ เขาไม่ได้มีการบูรณาการ นะครับนักสืบ ระดับประเทศ ของเมืองไทย มาทำคดีน้องชมพู่ ดังนั้น รับรองว่าเขาไม่ยอมให้เสียหน้าอย่างแน่นอน นะ เทคโนโลยีสมัยใหม่ ที่ต้องใช้ในการตรวจ เส้นขนต่างๆนะครับ หรือเทคโนโลยีในการ ตรวจสอบการใช้ นะครับข้อมูลโทรศัพท์ก็ดี นะครับหรือ การสอบสวนสอบเชิงลึก การฝังตัวอยู่ในพื้นที่ ต้องใช้เวลาอย่างยาวนานถึง นะครับ เกือบ เดือนนี้เป็นเดือนที่แปดนะครับ เดือนหน้าก็เข้าเดือนที่เก้าซึ่งเป็นเป้าหมาย ที่จะมีการปฏิบัติการกันเกิดขึ้น ดังนั้นเนี่ย ขอให้ คิด นะครับวิเคราะห์แล้วก็ไต่ตอง นะ มีคนได้ผลประโยชน์ ในเรื่องนี้อย่างมากมายมาแล้ว นะทั้งสื่อบางช่อง ทั้งในขณะนี้เนี่ยนะครับ ก็มีการตั้งทีมยูทูบเบอร์นะครับซึ่ง ก็ต้องเรียนพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศว่า ไม่มีใคร ที่พยายามที่จะเสาะแสวงหา นะครับว่าชมพู่เนี่ยเด็กอายุสามขวบ น้ำหนักไม่เกินเก้ากิโลกรัม นะ เสียชีวิตอย่างไร แต่กลับกลายไปว่า ในขณะนี้เนี่ยนะ มีซุปเปอร์สตาร์เกิดขึ้น นะ แล้วก็เด็กเนี่ย ไม่มีใครสนใจลืม แต่ชมรมกรรมนะครับ ยืนยันนะครับว่า อีกไม่นานจะมีข่าวดีนะ ก็ ขอให้อดใจรอ รับรองมีปฏิบัติการแน่นอน แล้ววันนั้น พี่น้องประชาชนก็จะได้เห็น นะครับ ครูจอมทรัพย์สองซึ่งเคยเกิดขึ้น ที่จังหวัด มุกดาหารมาแล้วนะครับ ในคดีที่ ครูจอมทรัพย์เนี่ย ได้มาขับรถนะครับ จนคนตาย ในพื้นที่จังหวัดมุกดาหาร นะ แล้วก็ มีการสร้างพยานหลักฐานอันเป็นเท็จ นะครับจนกระทั่งศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์ ก็มีคำพิพากษาจำคุกมาแล้ว คดีนี้เนี่ยนะครับ เราเองเนี่ย วันนี้ก็ลงมาพื้นที่เนี่ย เพื่อจะไป อีกจุดหนึ่งนะครับ ซึ่งบอกไม่ได้นะครับว่าจะไปจุดไหน ซึ่ง ในวันพรุ่งนี้ก็จะมีการพูดคุยกันประชุมกันนะครับ เพื่อให้เกิดความรอบคอบ นะ ในการทำงาน เราไม่ได้เพิ่งลงมานะครับเราลงมาแล้วมาหลายครั้งแล้ว นะครับแต่ไม่ได้ออกข่าวไม่ได้ ทำอะไร เทคโนโลยีบางอย่างพี่น้องประชาชนอาจจะไม่ทราบนะครับ นะ ทุกเรื่อง มีคนสร้างสถานการณ์ เพื่อเรียกร้องความสนใจ มีคนหลอกลวงพี่น้องประชาชน นะครับ ในการที่รับสมอ้างต่างๆนะครับ เดี๋ยวความจริงเปิดเผยเนี่ยนะครับ มันไม่ต่างอะไรกับคดีครูจอมทรัพย์ที่มีการทำมันเป็นกระบวนการนะ คดีนี้ มีการจัดฉากกันอย่างไรนะครับ เพื่อมุ่งหมายอะไร แล้วมูลเหตุจูงใจในการฆ่าน้องชมพู่ นะครับ เช้านี้ก็ได้มีการพูดคุยกับครอบครัวน้องชมพู่ ก็ตรงกับข้อมูลที่เรา ทำเอาไว้นะครับ ถึงสี่มูลเหตุจูงใจ นะครับค่อนข้างชัดเจน ดังนั้นเนี่ยบทความที่เขียนยังไงก็ช่วยกันแชร์ ช่วยกันเปิดเผยให้คนทั้งประเทศได้หูตาสว่าง นะครับ มีคนได้ผลประโยชน์ในเรื่องนี้อย่างมหาศาล ได้อย่างเยอะแยะมากมายนะ แล้วก็ ทำเป็นซีรีส์ มาเกือบปีแล้วนะครับก็เดือนนี้เป็นเดือนที่แปดเดือนหน้าก็จะเริ่มเดือนที่เก้า ซึ่งเราเชื่อว่าจะมีปฏิบัติการในการ นะครับจับผู้ต้องหาคนสำคัญ นะ แล้วก็ เกิดจากการสืบจากขนนะครับ ส่วนจะเป็นขนอะไรนั้นเนี่ยนะครับ ผมบอกได้เลยว่า เรารู้นะ หลายๆคนรู้นะครับ แต่ เรายังบอกไม่ได้นะเพราะเดี๋ยว เขาจะหาทางป้องกันตัวได้อีกนะครับ ดังนั้นรอรอนิดเดียว ซีรีส์ตอนสองนะนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมีเวลาผมก็จะเขียนให้ ให้ พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศอ่านนะครับ และจะจะเข้าใจอะไรมากขึ้นนะ คนทำผิด ยังไงก็ต้องทิ้งร่องรอยนะครับ ทำผิดทิ้งร่องรอยให้เรา จับได้เพียงแต่เราต้องใช้เวลา อย่างยาวนานนะครับจนกระทั่งวันนี้เนี่ย นะ ตัวผู้ต้องหาเนี่ย พลาดนะครับ พลาดแล้วก็ทำให้ สามารถ จับอะไรต่างๆได้หมดนะครับ นะ มัน ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่นะ คนร้ายเนี่ยต่อให้เก่งแค่ไหน ถ้าตำรวจจะจับ ยังไงก็ต้องจับได้และคดีเนี้ย ผมยืนยันด้วยเกียรติของผมว่า ไม่ใช่เป็นการจับแพะนะครับ นะไม่ใช่เป็นการจับแพะ ยืนยันว่าจับถูกตัว มีพยานหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ นะครับแล้วก็มีทั้งพยานบุคคล นะมีพยานแวดล้อมทุกอย่าง ค่อนข้างชัดเจนนะครับ นะ หลายๆเรื่องเนี่ย เดี๋ยวถึงตอนที่มีการปฏิบัติการเนี่ย ผมเชื่อว่าทุกคนจะเข้าใจเหมือนคดีครูจอมทรัพย์ แล้วทุกคนก็จะบอกว่า โอ้ ไม่น่าเชื่อเลยนะ เหมือนที่ ครูจอมทรัพย์เคยเกิดขึ้นมาแล้วนะเหมือนคดีพีชเก้าสิบล้าน นะหวย ลวงโลกก็เกิดขึ้นมาแล้ว มีผู้ได้ผลประโยชน์ทั้งสิ้นในการสร้างสถานการณ์แบบนี้นะครับ คดีนี้ก็เช่นเดียวกัน มีผู้ได้ผลประโยชน์คือสื่อหลัก นะครับได้เรตติ้งถล่มทลาย ได้เป็นพิธีกรดีเด่นนะ แล้วก็สร้าง story ต่างๆมาเป็นเวลากว่าสองร้อยวันนะ โดยที่ นะไม่ได้รับผิดชอบต่อสังคม นะครับ คดีนี้ ผู้ต้องสงสัยเนี่ยนะ ประมาท คิดว่าตัวเองเป็นเทวดา นะ คิดว่าตัวเองเป็นเทวดาแล้วก็ ทำอะไรไว้คิดว่าไม่มีใครจับได้นะ แล้วก็ใช้คำพูดวาทศิลป์โกหกอย่างแนบเนียนแต่จริงๆแล้ว เป็นจุดอ่อนทั้งสิ้นนะ นะครับ ดังนั้นเนี่ยการสืบของเราเนี่ย เราลงพื้นที่จริง นะ แล้วก็ สืบสวนจริง นะครับ ใช้คน นะครับแต่ละจุดแต่ละจุดเนี่ย มาแมทชิ่งกัน นะ แล้วก็สามารถเนี่ย ต่อจิ๊กซอว์นะครับ จนได้นะ บางอย่างเนี่ย ถ้าเราบอกว่า เราไม่ทำอย่างนี้ อ่าทุกคนก็จะบอกว่าเฮ้ยมึงเคยพูดนี่ว่า วันนี้เนี่ยมันคือเทคนิคในการสืบสวนของเราทั้งสิ้น คดีครูจอมทรัพย์ เราก็ใช้เทคนิคแบบนี้นะครับในการจับพิรุธ นะครับทางทีวี ออกอมรินทร์ช่องหนึ่งออก ไทยพีบีเอสช่องหนึ่งเรื่องเดียวกันพูดหลายครั้งไม่ตรงกันนะครับ อันนี้เนี่ยนะครับ ได้มีการรวบรวมคลิปทั้งหมดเนี่ย สามสิบเจ็ดคลิปนะครับ ในการ ติดตาม นะครับ ผู้ต้องสงสัยรายนี้นะครับมาตลอดเวลาหลายเดือนนะ แล้วก็ผนวกกับ พยานบุคคลพยานสิ่งแวดล้อม นะครับรวมทั้งเส้นขนนะ เราเชื่อว่าไม่นานนะครับ จะเป็นคดีที่ปิดได้โดย พลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขนะครับอดีตนักสืบระดับประเทศแล้วก็ปัจจุบันเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ นะครับ แม้กระทั่ง ทีมสืบสวนสอบสวนในคดีนี้ นะครับ ยกทีมทั้งหมดไปอยู่ที่ส่วนกลางนะครับ ไม่ได้ใช้ ให้ท้องที่เป็นผู้ทำคดี นะครับเพราะว่าเกรงว่าจะมีข่าวรั่ว แล้วก็เกรงว่า นะครับจะมีความสนิทกับผู้ต้องผู้ต้องหา นะครับ แล้วผมบอกได้เลยว่า ชุดที่ทำการสืบสวนสอบสวนอยู่ที่ส่วนกลางเนี่ย นะครับ ก็มีข้อมูลเชิงลึก แล้วก็ประชุมกัน นะ จนกระทั่ง เรามั่นใจแล้วว่า ใครคือผู้ต้องหา ใครคือผู้ต้องสงสัย อีกไม่นานนะครับ ขอให้ติดตามไปไม่นานนะครับ เราเชื่อว่าจะมีปฏิบัติการ หลายๆเรื่องเนี่ยที่เราทำ พี่น้องประชาชนคนในประเทศก็เห็นอยู่ว่า ของเราทำจริงจับจริงของจริง นะครับลงพื้นที่จริง ไม่มีนั่งเทียนไม่มีนั่งโม้นะครับ เรามา เราก็มาจริงๆนะครับ ก็ฝากถึงพี่น้องประชาชน นะครับติดตามซีรีส์ตอนสองแล้วก็ช่วยกันแชร์ นะครับ ก็ขอบคุณพี่น้องแฟนเพจของชมรมกันทุกคน นะครับขอให้ติดตามคดีน้องชมพู่นะครับ มันต้องมีจุดจบ นะครับ คนที่ทำผิด ต้องรับโทษตามกฎหมาย หนีอะไรก็หนีได้นะครับหนีความจริง ไปไม่ได้หรอกครับนะแล้วก็กฎแห่งกรรมมีจริงเวรกรรมมีจริง อยู่ที่ เวลาเท่านั้นที่ คุณทำบุญมาด้วย ด้วยเขาเรียกว่าความเฮงของคุณ ดวงของคุณ จะถึงคาดเมื่อไหร่นะแต่เราเชื่อว่าอีกไม่นานนะ ดวงของคุณจะถึงคาดแล้วเพราะว่า สิ่งที่คุณทำสตอรี่ต่างๆมันเริ่มนะครับ เป็นสตอรี่ที่มีการหลอกลวงประชาชนแล้วนะครับ ดังนั้นขอเวลาอีกไม่นานนะ เราไม่ใช่รัฐบาลแต่เรายืนยันได้เลยว่า คำที่บอกว่าขอเวลาอีกไม่นานนะ ไม่นานจริงๆนะครับ ขอบคุณนะครับแฟนเพจชมรมอาชญากรรม ถ้าพรุ่งนี้เรามีอะไรเราก็จะแจ้งข้อมูลข่าวสารให้ทราบนะครับอีกครั้งวันนี้ก็ ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ